สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮารอเล่นกินข้าวผมมาทานแล้วครับมื้อนี้ หลังจากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วนะครับ มื้อนี้จะเอาไฟไปจุดให้แม่ใหญ่เบิ่งนะครับนี่ เป็นขืนธรรมดานะครับตัวนี้เป็นไทเทเนียมนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปจุดให้แม่ใหญ่เบิ่งเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งออกพรรษานะครับมีโอกาสได้ไปแบกเขานะครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปลงเขาซอยเพิ่นนะครับ จะไปจุดให้แม่ใหญ่เบิ่งนํนะครับ ตอนนี้กำลังงานด่วนนี่นะพี่น้องเอ้ย อยากให้แม่ใหญ่เบิ่งครับเรามักของไฟอยู่เด้ จอหูก่อนอันดับแรก เป็นหูหัวครับจุดสาย ปั๊บ ตัวนี้เป็นกรงตัวเก่าครับบ่ทันได้ย้อมสี เดี๋ยวจะไปจุดชมพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้องเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็นตะไลไทเทเนียมขนาดหนึ่งนิ้วแล้วก็ตะไล แสงธรรมดานะครับจุดขึ้นซื่อๆว่ามีหัวระเบิดเด้อครับผมคลิปนี้นะครับตัวนี้จะเป็นบังไฟดอกกับป๋องสเปรย์นะครับ เดี๋ยวจะไปจุดให้แม่ใหญ่เบิ่งวังออกพรรษาบ่ได้จุดให้เพิ่นเบิ่งนะครับ เดี๋ยวรอเล่นกินประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไปเลยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการขนเขาจังน้อยนะครับ แล้วก็จุดบังไฟครับผมไปกันเลยครับมาตรฐาน ไอ้ท่าเฮาดีอยู่มาตรฐานครับพี่น้องฮอดบ้านละวานนี้ เพิ่นยกเขาเขาเฮาก็ถ่ายคลิปครับนี่เป็นสเต็ปมันอยู่นี่
โอ้ยฮันย่อออกแหลมสอบเห็นประสิทธิ์ตายมีดี
สปูครับสปูโอ้ ก็เป็นนักรบสุดดำแน่ไปใส่บาทนี่เขายกเขาเอาปลาไปเก็บเสย
ปลาปลาไปเก็บได้ปลาพูดโลกว่านี่นะ เนี่ยน่ะดอกเพิ่น
นี่ครับ
ดอกรวยเนาะ
เครื่องลงเดี๋ยวจังหน่อยเทซอยครับผม ให้ลุงเฮ็ดไปก่อน
ลาบบ่ลาบบ่
เฮาต้องใส่หัวเป็นตัวเดินพี่น้องเวลาเฮ็ดเวียกนะครับนี่โอ้สปู
โอ้ยถ่ายยังปลาต่อ
แข็งแรงแข็งขันเถอะวะ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ขาดครับเทียมงานบุกเข้าไปจะไปย่านเฮาหนี้เบิดล่ะ หายเบิดล่ะ นี่ครับ ตากไว้พี่น้องนี่มืดนะครับ รถเกี่ยวน้ำก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวจังน้อยจูดลงไฟครับผม เสียบงันให้ไม่ใหญ่เลย อ่าโอเคครับผม เดี๋ยวยกเขากันพี่น้องวัน เจ้าของหน้าคนยังไงเนาะคือ
เดินหนาในรถนี่
นี่ด่าแท้เจ้าของหน้าอย่างนี้ไหม
บ่พอเด้ลุงบิ๊ก แย่มีจักหน่อยเด้ เขาบอกเลย
พ่อพ่อ
สีแล้วมันหนา
พ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวตายน้ำได้ยังไงแหละ
เอาวะ
ไปอีก
บ่แม่นแย่งไหม
พ่อพ่อพ่อ
เอาโทษครับผู้ใดที่เมียเราเขา
ลงมาลงมามาโยกเขาเนี่ยโอ้ย
ผู้ชายก็เลยมาทานจะเนาะ
มาทานโอ้เจ้าของหน้ามันเหลี่ยมเนี่ย
ของก็ดีของดีเลยคุณ
เป็นแต่ได้กินเขาไม่ครับ
กินอะไรเด้เขาไม่
กำลังเอาลง เดี๋ยวจะเทละบานเทซอยเพิ่นก่อนครับ เอาสปุแห้งมันเรียกสอบซะก่อนตัว เทสู้เขางามบ่ปี ราคาเขาก็เป็นขี้เกียจครับพี่น้อง
จะเฝ้าจะเฝ้าแก่อีกแล้ว ตามพลังงานของหันในร้านของเขาบ่
เทรถ เจ้าโอ้หอมหมดเลยแล้วนี่
แรกเกิดมาห้าเพี้ยนเลยเกิดเกิด
พี่นะครับสปุมาทานบ่
มาทานครับ
เอาเดี๋ยวที่เขาก่อนพี่น้องมานี่ ได้เวลาทำการแสดง
ใช้เดิน
เอาบางหน่อยก่อน
เว้นหงเลย
เล็กสร้างได้เหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเก็บไปเอา
งานละ โอ้ยพ่อใหญ่ลงแล้วว่ะ
โอ้ย
ไหลน้ำลมแล้วลง ลงจ้าพอดี
ตำมีเกลืองแล้วเนาะ
หอดอยู่ เดี๋ยวหอดอยู่
นี่ยัง
จะสอบเดียว
ไม่ได้มาเจ็ดสิบ
โอ้
ตัวนี้ของไงเลยเดี๋ยวกูมาเฮ็ดสีหลายๆสีว่ะ โอ้งามเลยตัวนี้
เอาไปแล้วลูกนี่
ตำอีเกิ้ง
เฮ็ดเอาเองบ่ตอนนี้
เราเฮ็ดเอาเองนี่เราเฮ็ดขาย
อันนึงมาใส่ลูกอีกนี่มานั่ง
นี่ตัวปังงาน
ไปนั่งยังเหรอมันหก
งามเลยตัว
ไฟไฟดอกไฟดอก
ตัวหันงามเลยตัวหันเลย
อันนี้ตัวนี้
ตัวนั้นขายบ่ตัวหันนี่ตัวนี้โชว์หันนี่ บ่มีอันเพิ่นเฮ็ดขายบ่ตัวส่งลูกค้าบ่ตัวหันนี่ มันมีตัวไฟธรรมดาไฟ
ไฟดอกพี่น้อง
ไหนนี่ ผมมาขวดได้หัน
ไหนเย็น
นั่น
ไปถึงแก้ว
ป๋องกับป๋อง
โอ้บ่อยากกับป๋องไปเนาะ
โอ้ยเอียงซ้ำ
โอ้ยลม
ลมมันลม อร่อยครับ โอ้ยดอกคิวนี่เบิดแล้ว โอ้
ก็ใช่แบบแกงที่เป็น
สูอะไรลมแห้งนะ ลมลมพี่น้องลม
สองร้อยพ่อชื่อครับสองร้อยพ่อชื่อของเพิ่นอยู่
เบิร์ด เอฟ ซี เอฟ ซี
สวัสดีครับกันนะ เอาออกยูทูบด้วยฮะ
โอ้ย
มาถ่ายอีกแล้วครับเขาจะจับข้อครับพี่น้องอาจารย์พอดีจับอีกแล้ว
จุดลงไฟเลี้ยวครับ อาหารครับไก่บ้านพี่น้องที่ย่างบ้าน เดี๋ยวได้ไปเบิ่งสปูกัน งามบ่บังไฟ
สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับมันออกมันใจ
งามบ่
ออกทัดเด่น
สวัสดีครับผม
ไฟงามบ่
ครับ
บ่เห็นงามของเตียวงาม
ครับดังไฟสปูดังเร็วๆที่ละ
คนดังนะคนดัง
ที่ย่างไก่พี่น้องมา มีไงกำลังย่างปลา
อะไรอยู่
ไป
เดี๋ยวอยู่บ่
เอ้า
เบิ่งมาทายมีไงย่างปลากันบรรยากาศมันเถอะได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันตรงนี้อีกได้ปลาเมีย
ปลาหน้าได้มีไงเนาะจักออกมาแต่สาไฟเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลา
จับเสียอย่างอย่างเดียวแล้วอยู่ให้หน้านะครับ
แซ่บ
มีย่างให้กิน
เกือบโลเลยครับ
ทางพุ่นที่โจกตากัน
มาเด้อ
แต่ว่าหัน
กินย่างปลาเด้อ
ไปกินหันบ่ได้กินเลยเลยแยกไปก็เจ้านะ
ไปเอาแก้วให้นะ
กับเจียวปลาแดกปลาแดกซื้อมาแต่บ้านเน่าดีขนาดไม่ใหญ่ ใส่ตำหมกตวนบ่สุดเท่านั้น
หวานลงแล้ว
ไปเอาแก้วมาให้นะไปเส้นน้ำส้มเลยลูกไป
เฮ็ดเจียวให้เทพน้องหอยจำข้ามเขาห้าวปั่นเสียบปลาแดกว่าซั่น ปลาแดกแบบปลาแดกตวงบ้านเฮาตะกี้นะ
เออ
หายากๆมันบ่มีคนเฮ็ดเป็นเนี่ยครับ
แม่
เฮ้ยบ่ใส่ลูกไม่ใส่ได้หรอก
อู้ ปานาติปาแล้วนี่
ใส่ลูกผู้อื่นเขาก็หายข้อแล้วเว้ย
ปานาตาละมณีบ่นี่ บ่มีขาเด้อ
มันจัดจัด ต้องเอาย่างแล้วต้องกินเลยอย่าให้เย็น
บ่กินเขาบ่ไหวเลย
เทคนิคมันจังแซ่บ
เฮ้ยน่ากินก็มีแห้ง
มักทั่วก็มีได้กินบ่
ไป
ว่าน้ำมันหลายอย่างนะมีไง
ด้วย เออเที่ยวเขาขายแล้ว
มีต้มไก่ครับสปูกำลังคั่วไก่เด้อครับพี่น้องเฮ็ดไก่ก็เป็นครับผมแบกเขาก็ได้นะครับ
โสด
ผู้ใดสนใจ นี่สปูแซ่บเปิดนะครับเป็นคั่วไก่เด้อพี่น้องเดี๋ยวจะย่างกันกินนะครับ ย่างใส่เกลือครับชูรสครับ
ไห้มันกุ้งนะ
กระเทียมพ่อเนาะเฮาเนาะ
ว่ากี่คนหอนอยู่นี่ไห้
สูตรเด็ดนะพี่น้องอย่าไปใส่หลายอย่างครับมันเสียรสชาตินะครับ คุณแล้วตัวมันเสียบตัวกองอยู่พุ่นนะครับ
ใช่ครับ ไอ้น่ะไปเนี่ยเร็ว
ตับไตใส่พุงนะครับ มีย่างไก่ต้มไก่ย่างปลาตำบักทั่วนะครับเยอะแยะครับอาหารการกิน เกี่ยวเขาเลี้ยวจุดบังไฟเลี้ยวนะครับก็เป็นบรรยากาศกินข้าวแลงพี่น้องมานี่ นี่ครับอู้ปีกมันเด็ดขนาดนี้โอ้ยพี่น้องไก่ย่างครับผม
เมียเขาบอกราคาเก่าตลอดเวลาอยู่ว่าแต่ละเก่าร้อยเก่าร้อยเก่าก็บ่ตั้งเขาว่า
ฝีมือสไป
ไปไม่เอาอยู่นี่ตันละ
มีใครกินดอกตับไหน
ตันละสะตันละสามร้อย
ผู้ย่างบ่ต้องกินเด้อ
จากตันละเก้าร้อยตันละสามร้อยผมไปเอาอยู่นี่
โอ้ตับตับ
แปดตกแปดแสน
เอาพี่น้อง ที่เด็ดแล้ววันนี้
มันถึงเจ็ด ชีวิตปกติลูกไอ้หมดถึงสี่บาทนี่
เย้ยย่างไก่บ้าน เอาพี่น้องเรียบร้อยเอาเลยนะ ปึ๊บ
มาพี่น้องมา
นี่ลุงผมเองครับ
โปรเกน
<laughs> โบเกตไหมวะ อืม เขาไม่พี่น้องไป อ๋อมวยห่วย
ไม่บอกดูอยู่ซื้อมา
เอาแต่ปูนะ ให้เบิ่งกันหน่อยย่างไก่ลุงเสือ
เอาสักวันนี่บูนึง
บ่บ่ไหวบ่
อย่างไงปีกมันสักวันแล้วปีกมันนี่ห้องเสียบเลยนี่ปีกมันนี่
อ้วน
อืม
นูนๆไปสิ
นี่ครับไก่บ้านนี่พี่น้องไก่ไก่ตีตัวเจ้าบ่าครับไก่ตี
สองแสนครับ
แขนกี่แกบบ่
เอ็ด แสนขี้แก่เพชรให้น่ากินครับโอ้ยสุดยอดครับ ยะ
ว่าจะบ่กินและละ
สิว่าได้
มาทานมาทาน
สิว่าไปรดน้ำมนต์ผลบ่กินไก่ตัวเพียงปาน
ย่านบินเมื่ออายุมื้อแรกนี้
ต้มไก่ครับพี่น้อง
อืม มาทาน
เขากันปานเหี่ยบ่
สุดยอด
เขาท่าปานเหื่อได้ครับพี่น้อง
สุดยอด
นี่ครับปิ้งไก่นี่ครับพ่อครัวเฮา มาตาเนี่ย แต่ผู้แซ่บเปิดกินน้ำส้มบาด ตั้งแต่เสียวเมียนี่กินน้ำส้มนี่ครับพี่น้อง <laughs> เป็นคนหูผู้ดีตัวเจ้านี่เนาะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินน้ำส้มน้ำบ้านไป
อืม
ทั้งนี้เฮาบุกเหล้าเล็กอย่างเดียวครับ
แก้ว
โอเคพุ่น สียาเข้มไง
ครับโอ้เสียพี่น้องบรรยากาศก็ร่มว่อยๆนะครับอีสานบ้านเฮาตอนนี้ครับ ย่างไก่บ้านต้มไก่ ที่เด็ดมันนะ
เจ้าอย่าไปฟังความไป
ตับตับ
สิ่งที่เขาบอกเขาจะฟังบิ๊ก
กินข้าวน้ำกันครับผมเขาไม่พี่น้องพี่มามาครับบุกเขาก่อนบ้านนี่
แล้วว่าเขาบอก